ผมผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนและวงการตำรวจเขารู้ดีนะว่าผมคิดคิดในเรื่องของการทำงาน
เออ
นะถ้าเรื่องเรื่องการจะเป็นผู้นำองค์กร มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะเป็นหรือไม่อยากจะเป็น
โห ไอ้คิมถอยหลังนิดนึงคิม
แต่เป็นเรื่องที่
คิมถอยหลังนิดนึง
เอ่อการพิจารณาของคณะกรรมการสำนักงานเอ่อตำรวจแห่งชาติคือกตลนะครับ
เออตายแล้ว
เรื่องนั้นเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ เป็นคณะกรรมการในการพิจารณามากกว่าว่าเราอยากหรือไม่อยาก
เออ
ก็ว่ากันไปเถอะนะผมไม่ได้ไม่ได้
ยืนยันว่ากระบวนการทั้งหมดที่มีคำสั่งของการถูกต้องตามกฎระเบียบ
ได้ได้
แล้วก็ไม่มีการสกัดในการเลื่อนของการเป็นผบตรใช่ไหมครับท่าน
การใช้อำนาจนะครับ แล้วก็การพิจารณาของผมเองในฐานะรักษาการ ผมรับได้พิจารณาจากจากกฎหมาย แล้วก็กฎกตรแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้อง อย่างถี่ถ้วนนะครับ ส่วนผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยจะเห็นเป็นประการใดหรือคิดอย่างไรเนี่ย ก็เป็นมุมมองของของผู้ถูกกล่าวหาอยู่แล้ว
แต่ดูเหมือนว่าทางท่านน่ะหรือว่าสำนักงานตำรวจคงคิดมาดีแล้วในการที่มีคำสั่งทำไมบิ๊กโจ๊กถึงได้กล่าวหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าตำรวจท่านร้ายแรงร้ายแรงท่าน
ได้ไหม เอาวางไว้
บอกแล้วครับว่าเป็น
ไปไปไปกูตาย
เป็นสิทธิ์ที่ท่านคิดได้อยู่แล้ว เราไม่จำกัดสิทธิ์ความคิดของใครหรอกครับ คิดได้แล้วก็ผมเองเนี่ย ที่ผู้สื่อข่าวถามว่ามีการพิจารณามาโดยละเอียดรอบคอบใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าเอ่อท่านจะไปคิดว่าผมพิจารณาผิดพลาดจากกฎหมาย ก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะคิดได้ พิจารณาได้ ก็เข้าสู่กระบวนการของเอ่อองค์กรที่จะรับเรื่องนี้ไปกบคตรศาลปกครอง หรือแม้กระทั่งเอ่อที่พูดว่าจะไป
อืม
ฟ้องต่อศาลอาญา
ไม่เต็มเลยช่องเก้า
มันมันเป็นไปได้เหรอคนระดับท่านหรือว่าสำนัก
ถอยลอง
ก็ต้องดูข้อเท็จจริงครับ ต้องดูข้อเท็จจริงว่า ไปเกี่ยวพันไปยุ่งเหยิงไปอะไรแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงหรือไม่ ก็เป็นเรื่องขั้นตอนต่างๆ ที่ที่กำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ ไม่มี เอาตรงๆเลยว่าไม่เคยคิด ไม่เคยคิด ก็อยากใช้ชีวิตเหมือนตำรวจทั่วไปอะไรแต่ในเมื่อเราเป็นตำรวจที่ได้รับมอบหมายหน้าที่มาเป็นแบบนี้เนี่ย ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ